สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับที่ ทำมาในวันที่ตลาด แดงเดือดเลยครับวันนี้ ติดลบ น่าจะ 20 จุดได้นะครับก็เป็น เหมือนกับว่าความเป็นขาลงยังไม่จบนะครับ มันลงมาหาระดับโลเดิมหน่อยนะ โล 1544ตอนนี้1541หลุดแล้วครับ หลุดโลเดิมนะครับก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่น่าเป็นห่วงไม่ใช่น้อยนะครับสำหรับ คนที่ยังมีหุ้นอยู่นะครับ ผมเองก็มีนะมีเต็มมือเลยครับ <laughs> ไม่ได้ขายเลยครับไม่ได้ขายเลย แต่ ผมก็ยังถืออยู่นะครับไม่ได้ขายอะไรก็ดูอยู่ห่างๆดูว่าหุ้นของเราจะเป็นยังไงมากกว่านะครับ ด้วยความที่ก็ไม่มีอะไรเทรดนะผมก็ไม่เทรดนั้นแหละผมก็แค่ซื้อแล้วถือนะครับ วันนี้จึงทำการบ้านนะครับ ชวนท่านดูว่าตอนนี้ มันยังมีกลุ่มไหนบ้างที่มันแข็งแรงกว่าตลาดครับในช่วงที่ตลาดนี้กำลัง ตลาดได้ยืนยันขาลงรอบมันทำนิวโลครับตลาดนิวโลนะ โลเดิม155 1544ตอนนี้1540นะครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ ค่อนข้างน่ากังวลหรือเปล่าสำหรับ คนที่มีหุ้นอยู่นะครับ ก็ทีเนี้ย ใครยังไม่มีเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับว่าหุ้นไหนน่าสนใจกลุ่มไหนน่าสนใจมาดูกันนะครับ กลุ่มแรกคือ Agri นะครับ Agriculture Agribusiness นะครับก็ เป็นขาลงตามครับ on air ตามนะครับ AU Auto Auto ล่ะก็ลงตามครับ Banking ก็ ไม่ลงตามครับแต่ก็ยัง ยืนอยู่ในกรอบของ แนวรับได้เนาะ กรอบของการแกว่งรอบนี้ได้ครับถือว่ายืนได้ดีนะครับ คอมล่ะคอม MM Commerce New Low ครับ Conmat Construction อันนี้ก็ถือว่าไม่ New Low ครับยืนได้ดีอยู่ครับยืนได้ดีกว่าที่ผ่านมานะก็จัดว่าแข็งแรงกว่าที่ผ่านมานะครับ Con S Construction โอ้ New Low ฮะ Energy ล่ะ Energy and Utility ยังไม่ New Low ครับแต่ก็ จวนเจียนนะฮะ Etron Electronic นะฮะเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ New Low ครับแต่ก็ ออกแนวเป๋เหมือนกันครับอ่อนแออยู่เนาะ แฟชั่น เป็นขาขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่ามัน ลงหนักเหมือนกัน ลงหนักมาหาเส้น 50 วันนะครับ ประเภทขาขึ้นนั้น ผมว่าถ้ามันลงมาหาเส้น 50 วัน แล้วมันยืนได้นะ ถือว่าเป็นจังหวะ buy on dip ที่น่าสนใจนะครับ อะไรต่อแฟชั่นฟิน โอ้ ฟินนี่ทุเรศเลยครับไฟแนนซ์นะฮะ เป็นขาลงสุดรุนแรงนะครับ food ก็เป็นขาลงแต่ว่ายังไม่ทำ new low นะครับ ก็ถือว่าก็ไม่น่าสนใจสำหรับผม Health นะฮะ ต่อไป Health เป็นยังไง โอ้ Healthcare นี่โหดสัตว์ครับ <laughs> โอ้โหขอไปโหดจัดเลยครับ นี่ฮะ เหมือนกำลังจะ อยากจะทำอยากจะทะลุ double bottom ได้ครับ โอ้โห นี่แข็งแรงสุดในหมู่ <laughs> ที่ผ่านมาเลยครับ ก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลก็ลองไปดูได้เขาตัวไหนน่าสนใจนะครับ ผมมีกลุ่มนี้อยู่เยอะมากเลยครับ Home Home ก็เป็นขาลงครับ ICT ก็เป็นขาลงเช่นกันนะครับ IMM O ก็เป็นขาลง เช่นกันฮะ Insurance นะฮะ ลงเส้น 200 วันแล้วก็หลุดเลยครับ หลุดเลยก็น่ากลัวนะครับ แต่รอมันดีดกลับได้นะ ถ้าดีดกลับได้เหมือนเดิมนี่แสดงว่าก็น่าจะ ใช้เส้น 200 เป็นแนวรับได้นะครับ ก็ดูต่อไปว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ ถ้าหลุดต่อก็ตัวใครตัวมันแล้วครับ Media โอลงครับ Mining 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 จะไม่มีนะ โอเค Paper Paper ก็ลงครับ ลงเป็นขาลงเช่นกันนะครับ แต่ก็ไม่รุนแรงเท่าตัวอื่นนะ ICT ลงเช่นกันนะครับ IMM เฮ้ยซ้ำปะ ซ้ำสิ Paper Person ครับ ต้องเป็น Person Product and Pharmaceutical ก็ลงครับ เป็นขาลง Petrochemical ก็เป็นขาลงเช่นกันนะครับ PF and Read Property Fund ก็เป็นขาลงเช่นกันครับ แต่มีการดีดขึ้นหน้านี้ไม่ลงทำ new low นะครับ PKG ก็เป็นขาลงเช่นกัน แต่ก็ไม่ทำ new low นะฮะ Prop Professional Service โอ้โห ลงแล้วครับ หลุด 200 วันแล้วครับ จากที่เคยรับได้ 2 ครั้งครับ ไปแล้วครับ Professional Service Prop Property Development นะฮะ ลงเช่นกันเป็นขาลงเช่นกันนะครับ แต่ยังไม่ new low นะ ปิ่มๆนะฮะ Steel and Material Product โอ้โหทำ new low แล้วครับ ทุเรศเลยครับ Tourism ล่ะ โอ้ เป็นขาขึ้นครับ แต่ว่าราคาลงมาทะลุเส้น50วันที่ควรเอาอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ไหวเนาะ เราดูครับว่าถ้ามันฟื้นกลับไปยืนเหนือเส้น 50 วันได้ก็ถือว่า เป็นการ น่าจะให้การ buy on dip ที่น่าสนใจนะครับ Transportation Logistics ก็เป็นขาขึ้นครับแต่ก็ราคาก็ลงมา ก็ย่อไม่มากนะครับ แต่ผมว่าดีสุดคือ Health ฮะ Health นี่สุดจัดเลยครับ สุดจัดปลัดบอกยังครับ วิ่งแบบ แข็งแรงมากนะครับ นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดครับ แล้วเอาไปใช้ยังไงครับ ก็เลือกกลุ่มที่มันแข็งแรงเอาไว้ก่อนครับ แล้วก็หาจังหวะซื้อให้ได้ ถ้าคุณอยากจะซื้อนะครับ แต่ก็ต้องดูจังหวะซื้อที่ดีนะ อาจจะเป็นยังไงดีอะ buy on dip ไหม break out ไหม break out นี่ผมว่าไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ แต่ถ้า การ buy on dip น่าจะมีความแบบเสี่ยงต่ำน้อยกว่าแต่ ต้องแนะนำว่า position size ในช่วงที่ตลาดแย่ๆอย่างนี้ก็ต้องให้น้อยก่อนนะฮะ ทางที่ดีถือไว้ ถือเงินสดไว้เฉยดีกว่านะ <laughs> แต่ผมเองนี่ผมมีนะ เพราะผมถือมานานแล้ว แล้วก็ หุ้นที่ผมถืออยู่มันก็ไม่ได้ลงอะไรมากมายนะครับ มันก็ยังคงบวกเขียวขจีอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นความฟลุกไปนะครับ ผมก็เฉยๆฮะเฉยๆมันลง หุ้นตลาดดัชนีลงแต่ว่า หุ้นที่ผมถือวิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เป็นความฟลุกที่ผม บังเอิญซื้อได้นะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับในการคัด หุ้นอุตสาหกรรมที่น่าสนใจนะครับ ก็จากนี้ไปก็ให้คุณดูว่าอุตสาหกรรมไหนที่มัน เป็นขาขึ้นอ่ะหนึ่งเป็นขาขึ้น แล้วก็ เอาถ้าแกร่งสุดนะ health รองลงมาก็จะเป็น tourism ครับ tourism ใช่ไหมแล้วก็มีแฟชั่นนะที่แข็งแรงแล้วก็อะไรเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ก็จะมี อะไรตัวหนึ่งที่มันน่าสนใจ จำไม่ได้ละนะฮะก็ลองดูกันก็ health นะครับ health แข็งสุด tourism 2แล้วก็แฟชั่นนะครับ ก็หาจังหวะซื้อเอานะครับ ตัว อุตสาหกรรมที่ตามก็ปล่อยไว้ก่อนครับ ปล่อยไว้ก่อนอย่าได้ไปยุ่งกับมันครับ ถ้าตลาดกลับมาดีเมื่อไหร่หุ้นกลุ่มที่นำเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะ วิ่งขึ้นได้แรงและไปต่อนะครับ สังเกตชัดเจนครับ เวลาที่ตลาดมันเขียวนะครับ หุ้นอุตสาหกรรมนำตลาดนี่มันจะบวกกันแรงมาก นั่นเป็นการสื่อว่า เงินพร้อมเข้าเล่นในกลุ่มนั้นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ